สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้นี่คือเกมอะไร นั่นก็คือเกม High School ใช่ไหม ไฮสคลูเกิลร์ หรือเปล่า <laughs> เล่นจนลืมไปหมดสมองเบลอไปหมดแล้วตอนนี้ โอเค ตอนนี้มันอัปเดตเกมใหม่ มันมีอะไรมาใหม่คะพี่ปอ นี่เลยชุด แค่ชุดแค่เนี้ยนะ โอ้แม่เจ้า รอมานานมาก จนน้องๆบางคนเลิกเล่นลบทิ้งไปหมดแล้ว พี่ปอลบทิ้งไปไหมคะ ลบ <laughs> ลบค่ะ แล้วก็กลับมาใหม่ ก็จะมีคืออย่างนี้นะ วนเวียนลบทิ้ง ลบเข้า ลบออก ลบเข้า เพราะโทรศัพท์ มันไม่สามารถที่จะมีเกมเยอะได้ เออ เกมไหนที่เรายังไม่เล่นเราก็ลบมันทิ้งไป เกมไหนที่มันอุ๊ย กลับมาใหม่แล้วก็เอามันกลับมา ครั้งนี้มันอัปเดตไปเมื่อประมาณวันหรือสองวันที่แล้ว แต่พี่ปอลืมอัพ อืม ก็เลยเอ้ย มาลองทำอัพดูดีกว่า เผื่อน้องๆบางคนเล่นอยู่ เออ และตอนนี้พี่ปอก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปด้วยแหละนะ ก็มาให้กำลังใจกันนิดนึง อืม อ่ะ เจ็บคอ ไม่อยากพูดเยอะ อันนี้มันทำอะไร มันก็ไม่ได้ทำอะไร มีซอมบี้กับไม่มีซอมบี้ อืม แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรเลยอะ จริงๆอะ มันภาพสวยทุกอย่างมันดู perfect มาก แต่มันน่าจะมีอะไรมากกว่านี้นะ บ้านก็ไม่มีชีวิตโคตรเศร้า นั่งเก้าอี้นั่งโต๊ะก็ไม่ได้ ชีวิตก็เศร้าหนักเข้าไปอีก คือวันๆไม่มีอะไร นอกจากเออ ตอนนี้ก็เล่นกับซอมบี้ไปพลางๆ รักฉันนะ ถ้ารักฉัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ฉันด้วยนะ หืม พี่ปอเสียงเป็นอะไรคะ รู้สึกว่าตอนนี้จะเจ็บคอจริงจังแล้วเนี่ย เออนะ มา มาเลยมา มา เฮ้ย เสียงเหมือนเป็ดเลยอะ <laughs> ปกติก็คือเป็ดอยู่แล้วนะ นี่คือเป็ดเข้าไปใหญ่ โอเค ช่างมันผ่านไป ตอนนี้ก็จะมี เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ปอจะทำบั๊กนะ พรุ่งนี้เราจะมาทำบั๊กกันต่อนะ แล้วก็ เอ่อ มีละครสั้นเรื่องพี่ใจร้ายตอนจบนะ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะ กำลังสนุกมากเลย เข้าใจไหมคะทุกคน เออ ใช่แล้ว ตอนนี้ มา เราไม่คุยเรื่องอื่น เรามาคุยเรื่องนี้กันดีกว่า อยากให้เล่นเกมอะไรเพิ่มเติมก็บอก โอ้โห พี่ปอไอเดน ไอเดนแล้วไง แกนนี่ มันยังอยู่อีกเหรอเนี่ย สองเกมเนี้ย ไอเดน แกนนี่ ฟรีไฟ โอ้โห ยังอยู่ ยังอยู่อีกแม่เจ้า โอเค ก็จะพยายามเล่นให้ดูนะ แต่ก็นะต้องทำใจนิดนึง โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูแบบ ชุดผู้ชายบ้าง ชุดเนี้ย ถ้ามันอยู่ใน เอ่อ สคูลเกิร์ล มันจะน่ารักมากเลยอะ ว้าวอนบอกว่า เฮ้ย ช่วยอัปเดตชุดในสคูลเกิร์ลหน่อย ไม่ยอมอัปเดตสักทีเนาะ ถ้าได้แบบนี้ก็ ก็ดีไหม ก็น่าจะดีไหม เออ ถ้าไม่มีซอมบี้อะ ก็มีพวกเนี้ย ใครอยาก ใครยังเล่นอยู่ พี่ปอเชื่อเลยนะว่าประมาณ เอ่อ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลบเกมนี้ทิ้งไปแล้ว ใช่ไหม เออ ลบแล้วก็ลบไป ดูพี่ปอเล่นอย่างเดียวก็พอ เออ ไม่มีอะไร อย่าซีเรียส อย่าซีเรียส โอเค มันมีแค่นี้ เราไปก่อนดีกว่า มันไม่มีอะไรแล้ว นะ ไม่มีอะไรแล้วครับ ไปเลยพี่ปอ พี่ปอมาสั้นไปง่ายมากเลยนะคลิปเนี้ย เออ มันไม่มีอะไรจริงๆ ไว้เจอกันพรุ่งนี้ดีกว่านะจ๊ะ สำหรับบั๊กกับ เอ่อ ละครสั้นนะ อย่าลืมติดตามด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วจุ๊บจุ๊บ